สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน channel JANJAO นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กันในเกม Ace Fishing เช่นเคยนะครับ ต่อจาก อี พี ที่ สิบเอ็ด นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเพิ่มอันนี้ก่อน เมื่อกี้ก่อน อี พี นั้นนะครับ เน็ตผมหลุด <laughs> เราจะอัพให้มันเป็นเลเวลยี่สิบเอ็ดแล้วเราค่อยจะจบคลิป แต่ไม่เป็นไรครับ ในเมื่อที่มันจะเน็ตหาย เราก็มาต่อกันที่ อี พี ที่ สิบสอง นะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามนะครับ ถ้าใครยังไม่ติดตามนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะ อันนี้ใช้แค่สิบ cash cash เราเยอะ อืม ใช้ไปเนี่ย ผู้เล่นใหม่นะครับ สำหรับคนที่อยากจะเพิ่มตู้ปลาของตัวเอง ให้มัน อยากให้ตู้ปลานี้มันลอยอองลองอองลอง ไม่ใช่ <laughs> ลอยเล่นนะครับ แล้วก็กดตั้งเป็นตัวหลักนะครับ อันนี้สามหมื่นเจ็ด ห้าหมื่น ยี่สิบห้า cash ได้อยู่ได้อยู่ สามสิบ cash เหรอ เอ่อ เดี๋ยวจะขอหยุดไปแค่นี้นะครับ การซื้อ cash เพิ่มตู้ปลาเนี่ยประมาณนั้น เราจะมาลุยกันต่อเนี่ยทุกคน นี่ ไป ชิวๆครับ ชิวๆ ตัวนี้น่าจะอัพเลเวลแล้วล่ะ ผมอะ ผมคิดว่านะ น่าจะอัพแน่นอน เป็นเลเวลยี่สิบเอ็ด นะฮะ ทุกคน ทุก ทุกคน ดู เอ้ย ไม่อัพว่ะ ตัวเล็ก ตัวเล็ก คำนวณผิด พอยี่สิบเอ็ดปุ๊บ เราจะไปบ่อที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นแหละ คือบอสมันจะเป็น อ่า ฉลามปากเป็ดนะครับ ตัวนี้น่าจะได้แหละ ไม่พลาด ไม่พลาด เมื่อกี้ตัว ตัวเล็กเกินไป คำนวณผิด เรียบร้อยครับ ไป ย้ายก่อน เดี๋ยวนะ ก่อนย้าย มีอัพสามดาวเหรอ ผมไม่แน่ใจว่ามีไหม ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้หรอก ตัวนี้ก็ยังไม่ได้ใช้นะครับ ลุ้นกัน ความเสียหายไป โอ้โห โบนัส โบนัสไปใหญ่ออสเตรเลีย คือผมไม่น่าจะไปไวขนาดนั้นนะครับ ออสเตรเลีย ไป ย้ายสถานที่ไปที่ทะเล ทะเลสาบมิเนโตกานะครับ อืม เลเวลยี่สิบเอ็ด เปิดเรียบร้อยครับ จริงๆ ถ้ามัน มันมีแบบว่าเปิดแบบ เลเวลเรายัง ยังไม่ถึงอะ คือเราต้องได้ไซส์ A นะครับ ไซส์ A สิบสี่ ตัว แต่ละบ่อนะครับ มันก็จะเปิดให้เองอัตโนมัตินะครับ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับ รีวิวเหรอ ผมรีวิวให้เลยนะ เมื่อกี้มันขึ้นให้มารีวิวนะครับ เดี๋ยวเปิดใช้โหมดเซียนไปเลย ตั้งแต่ไม่หมดเซียนก็ ปลาอยู่นี่มันก็อยู่ไม่ค่อยได้ละ damage แรงเกินไป ตัวใหญ่เลย ต้อนรับกันด้วยกัน เจอตัวใหญ่แล้วฮะ เอาดี ผมจำชื่อไม่ได้ อ๋อ ปลามินดาริน แมนดารินทอง แมนดารินลายทอง นี่ก็ปลาใหม่นะครับ โอเค เรียบร้อย เราใช้โหมดเซียนด้วย ติด perfect เป็นไง แม่นเกิน โอเค ตัวที่สองน่าจะเป็นตัวใหม่นะครับ หวังว่าจะเป็นอย่างนั้น ปลาเทาทราย ปลาเทา ชายฝั่งนะครับ พลังมาก ทรายวะนะ ออกอีสานเซย <laughs> ปลาปลาเทา อื้อหือ มาอย่างนี้ อ่า ที่น่าจะเอาไว้ น่าจะไม่มี <laughs> ไปผ่านไหม perfect นี่นี่ อย่างนี้สายเบ็ดมันจะ มันจะดึงสายเบ็ดไปยาวมากนะครับ ถ้าเรา กดแบบเมื่อกี้ ปลาซิวนะครับ ปลาซิวหางแดง โอเค เรียบร้อย เข้าไปเป็นตัว ตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ ยังไงก็ตัวใหม่อยู่แล้วแหละ เดี๋ยวนะ ปิดตัวนี้ไว้ อืม ตีแม่นมาก เพิ่มเสียงก่อน ไม่ค่อยได้ยิน นี่ มันคือปลาแคปปี้นะครับ ไปแคปปี้ตัวใหม่ด้วย หวังว่าบอสมันจะกินของเรานะ ผมก็งงอยู่ทำไมบอสมันไม่กิน ผมก็ใส่ เหยื่อชั้นสูงด้วยนะครับ มันเป็นอีหยังเนี่ย อันนี้ตีไม่ลง โอเค ปลาซิวหางแดงตัวเดิม เพิ่มเข้าไปครับ พลังงานตอนนี้ผมมีน่าจะเยอะมากครับ ผู้เล่นใหม่ แต่ว่าพลังงานเยอะ เยอะมาก ประมาณพัน พันกว่าสายฟ้าครับ ถ้าตกหมดขนาดนั้นผมคิดว่าผมน่าจะไปอยู่นู่น อเมซอนน่าจะได้อยู่ damage ผมเหลือๆนะครับ เหลือๆอยู่ สี่หมื่น ถ้าไปสูงกว่านั้นก็ต้องอัพของตกแต่งด้วยนะครับ ต้น quest ตัวใหม่ครับ ปลาแคปปี้ดำนะครับ ปลาเพิ่มเข้าไป ผมคิดว่าผมรู้สึกว่าผมง่วงนอนมาก <laughs> เดี๋ยวเรา อี พี นี้นะครับ ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ อี พี ที่สิบ อี พี ที่สิบสองนะครับ ก็เอาไว้เพียงแค่นี้นะครับ ดูเวลาเพิ่งสามทุ่มเองผมง่วงนอนไวมากเลยครับ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชมนะครับ ถ้าใครยังไม่กดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ